โอ้โห โอ้โหไม่เคยเห็นใต้ตึกแกรมมี่คนเยอะขนาดนี้มาก่อน สุดยอด
พี่นัดกล้องมึงไม่โฟกัสอ่ะ
เรามาแนะนำตัวเองกันไหมกับบทบาทที่เราได้รับกันในวันนี้
อ่ะสวัสดีก่อนสวัสดีก่อน
อ่าอ่าหนึ่งสองสามสวัสดีครับ
โอ้ย
มาเริ่ม
ฝั่งพี่โอมก่อนเลยดีกว่า
สวัสดีครับโอมภวัตครับ วันนี้นะครับวันนี้วันนี้ขอ welcome ทุกคนเข้าสู่ WednesdayClub นะครับ ใครที่อยากไปอยู่คลับเดียวกับเรานะครับสองทุ่มครึ่งก็เจอกันได้นะครับช่องยี่สิบห้า
ครับผมสวัสดีครับสตังค์นะครับผมก็ ก็ฝากด้วยนะครับผมคนกลางแล้วไง WednesdayClub นะครับก็ตั้งใจกันมากๆเลยแล้วก็โอ้ยส่วนตัวนิดนึงฝากเพลงด้วยนะครับมาหมี ฝากด้วยครับฝากด้วยครับอ้าวพี่ เขินป่ะ อ๋อ
ฮัลโหลฮัลโหล สวัสดีครับเคนะครับ ครับก็ฝากติดตามด้วยนะครับซีรีส์ WednesdayClub คนกลางแล้วไงนะครับกับพวกเราเจ็ดคนนะครับวันนี้ตอนแรกสองทุ่มครึ่ง
ครับ สวัสดีครับนันนี้นะครับ จ้าขอบคุณจ้า
ครับผม
ครับสวัสดีครับภูวินนะครับ สสวัสดีจ้าทุกคนภูวินจ้า ครับ
ยิ่งโตยิ่งหล่อยิ่งโตยิ่งหล่อ
โอ้โหก็ชมกัน
วาสนาผู้ใดเนาะ อ่ะต่อไปต่อไปพี่พลอยพี่พลอย
สวัสดีค่ะ พี่พลอยค่ะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะปิมชานะคะ
โอ้โห
ไปยังไงต่อสตังค์
ครับผมเนี่ย ครับ <laughs> มามากันเยอะมากเลยดีใจมากเลยโอ้โหแล้วก็ทุกคนสู้มากนะตอนนี้ร้อนร้อนมากเลยร้อนกันไหมเนี่ย
พวกเราดีใจมากเลยที่แบบลงมาแล้วแบบไม่คิดว่าทุกคนจะมาเยอะขนาดนี้แบบดีใจมากๆ แล้วก็ยังไงฝากติดตามพวกเราด้วย เพราะว่าพวกเราก็อย่างที่ขอขอขอกันทุกคนไปขอบคุณที่ช่วย support พวกเราแล้วก็ support น้องๆทุกคนครับน่ารักกันมากครับร้อนกันอีกนิดนึงนะเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปแล้วครับ ทนร้อนได้เหรอ เดี๋ยวก็ต้องไปอยู่ดี
อะไรมีใครที่นี่ที่ได้ดู trailer ของ WednesdayClub หรือยัง ไหนถ้าใครได้ดูแล้วขอเสียงแบบดังๆหน่อยสิ อ่ะเป็นยังไงกันบ้างพอได้ดู ได้เห็นพี่โอมได้เห็นสตางค์ได้เห็นทุกๆคน อ่ะอ๋อ ได้ ได้ ได้เห็นทุกๆคนแล้วเป็นไงกันบ้างรู้สึก แซ่บมาก
อะไรนะเค้ก
บอกเลยนะว่า อี พี หนึ่งเปิดมาเนี่ยพี่โอมกับพี่นานี้เนี่ยไม่ธรรมดาเลยนะ
แต่แต่แต่มีข้อแม้นิดนึงว่าสองทุ่มครึ่งอะครับ ต้องทันนะ
เออ
ต้องทันนะ ไม่งั้นพลาดเลยนะ
ได้เลย
ก็ก็ขับขี่ปลอดภัยด้วยนะครับ
ครับผม
ครับผมเนี่ยสองสาวมีอะไรจะพูดไหม เรื่องเกี่ยวกับซีรีส์อ่ะไหนลองเล่าประสบการณ์ซีรีส์ให้ฟังหน่อย
ค่ะฝากด้วยนะคะ พวกเรานักแสดงทุกคนแล้วก็ทีมงาน ทีมงานทั้งเบื้องหน้าแล้วก็เบื้องหลังตั้งใจกันมากๆเลย
ใช่
อ๋อแล้วก็ผมผมขออนุญาตนิดนึงขอเป็นขออนุญาตเป็นตัวแทนทุกๆคนเลยแล้วกันผมขอขอขอบคุณ food support ทุกมื้อมากๆนะครับไหนๆตอนนี้ก็อยู่กับแฟนๆแล้วขอบคุณ food support ทุกมื้อมากๆที่ทำให้พวกเรารวมถึงพี่ๆทีมงานทุกคนนะครับอิ่มกันทั่วหน้าแล้วก็มีพลังในการทำงานนะครับเพราะว่าทุกคนก็เหมือนแบบส่งมาไม่ขาดสายเลย
ใช่อิ่มหนำสำราญกันเลยทีเดียว
ใช่ครับ ขอบคุณมากๆจริงๆนะครับผมที่ ให้การดูแลพวกเราอย่างดีครับ
ครับผมว้าวตั้งใจทำมากๆเรื่องนี้โอ้ยมีสิ่งอยากขอวันนี้ขอเทรนดับหนึ่งได้หรือเปล่า พูดแล้วนะ อะไรนะ โลกเลยเหรอโอ้โห
โลกเลยเหรอเอาเอาเบอร์นั้นเลยเหรอ
ไม่เขาบอกมาเขาบอกมา
ทำจนมือหงิกเลยนะกดกด repost จนมือหงิกเลยนะนั่นน่ะ
ครับผม มามองมาที่ผม
ไปต่อคุณ
มองไป อ่ะ
ไปต่อ
ไปต่อไปทางไหนนะครับทีนี้ ทางนี้ทางที่
ไปทางนี้ อ่ะอยากอยากอยากรู้หน่อยอยากรู้หน่อย ใครคิดว่าตัวเองมานั่งรอที่นี่เร็วที่สุดไหนลองยกมือหน่อยสิ ตรงนี้เหรอ มาตั้งแต่กี่โมง
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงภูวินภูวินคิดอะไรออกแล้ว พี่นี่มันเหมือนแบบ feel เหมือนอะไรรู้ป่ะเหมือนตอนที่เราถ่ายฉากที่เราเปิดประตูที่ทุกคนเปิดประตูเข้ามาแล้วมีคนมาเยอะที่ทุกคนมารอเข้า Wednesday Club กันอะ เหมือนอยู่นะ
งั้นลองจะพูดบทสนทนาการเชิญชวนทุกคนเข้ามาใน Wednesday Club ได้ไหมพี่โอพี่อานิ
เขาออกกันหมดเลยในตอนนั้น
ใช่แต่พูดเสร็จปุ๊บก็ออกกันหมดเลยแต่หวังว่าที่นี่น่าจะไม่มีใครออกนะน่าจะอยู่ใน Wednesday Club กันหมดนะครับก็ ฝากด้วยนะครับ Wednesday Club โรงเรียนคลับเดียวกันใครอยากทำอะไรก็ได้อยากคิดอะไรก็คิด ไม่ต้องมีใครมาตัดสินฝากด้วยครับ Wednesday Club ครับ
อ่ะ
เฮ้ยขอพูดถึงเพลงนิดนึงพูดถึงเพลงหน่อยพูดถึงเพลงหน่อย
อ๋อพูดถึงเพลงหน่อย
คือคุณน่ะภูมิใจนำเสนอมากๆคุณแสดงความภาคภูมิใจของคุณออกไป
ครับ ครับอ๋อเพลงเหรอ อะไรนะก็ ไม่ได้เดี๋ยวเราให้ฟังตอนนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเสียวิวใน YouTube เดี๋ยวต้องไปฟังใน YouTube ตอนนี้หนึ่งวิวก็เอา ครับผม ชื่อเพลงอ๋อชื่อเพลงว่ามีกันไม่เหลือใครครับก็ฝากด้วยนะครับตั้งใจมากๆเลย อะไรนะ เออ อ่ะเอางี้ไหม เราถ่ายวิดีโอด้วยกันไหมเอาได้ไหมถ่าย story ด้วยกันไหม เอามามาเดี๋ยวผมถ่ายให้
โอเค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 
อ้าวมีซับหน้านะจ๊ะดูซับหน้าใหญ่เลยคุณแม่
อ่าเดี๋ยวเราให้ เดี๋ยวเรามาถ่ายแบบ เป็นนี้หน่อยนะครับ โห
เอาไม่ติด อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวหมุนอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวจะเริ่มฝั่งนู้นก่อนแล้วกันโอเคไหม โอเค โอ้ยยากเหลือเกินขอฝากไว้นะ
ใช่ใช่ ไม่ไม่เราค่อยหันมาเจอก็ได้ไม่เป็นไร โอเค
อ่ะทุกคน หนึ่งสอง
เอ้
ได้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวขอถ่ายรูปรวมกับทุกคนหน่อยนะครับ นั่งต่อแถว อ่ะเดี๋ยวกล้องอยู่นี่นะจ๊ะเดี๋ยวยิ้มนะ ดูกันเหรอ เอามาสามสองหนึ่งยิ้มนะจ๊ะ
หนึ่งสองสาม ต่อไปเป็นวิดีโอนะครับ
ยังจ้ายังไม่หมดจ้า ครับผม
อ่ะหนึ่งสองสามขอเสียงอ่ะ
อ่า
หนึ่งสองสามขอเสียงทุกคนหน่อยครับ
ขอบคุณมากครับ
ถึงแล้วเนาะ เอาไม่ไม่เหนื่อยเลย ไม่เหนื่อยเลย แต่รู้หรือเปล่าว่าตอนนี้มันใกล้จะสองทุ่มครึ่งแล้วสองทุ่มครึ่งเรามีอะไรกันครับ เราดู อี พี หนึ่งของ WednesdayClub เนาะ ครับ และรู้กันหรือเปล่าว่ามันไม่ใช่แค่วันนี้วันเดียวนะ วัน อี พี สองมันพรุ่งนี้ด้วยนะ
อ่า
สองวันติดกันสองวันติดกัน
ใช่จันทร์อังคารเลย
สองวันติดกันสองวันติดกัน
ครับจันทร์อังคารเลยสองวันสองวันเลย
ใช่
ครับน้องชาย
แต่นอกจากวันนี้ก็จะมีพรุ่งนี้นะครับที่เราทั้งเจ็ดคนจะฝากทุกคนปั่นเพลงกันด้วยนะครับ ครับ
แต่ว่าตอนนี้นะครับพวกเราทุกคนต้องขอตัวกันก่อนเพราะว่าจริงๆแล้วพวกเราทุกคน มิตรภาพยังคงสวยงามเสมอเพราะว่า หลังจากปิดกล้องไปแล้ววันนี้เรามีนัดกันดู อี พี หนึ่งดูด้วยกันเพราะฉะนั้น
ใช่ดูด้วยกันทุกคนเลย
ขออนุญาตนะครับ ไปดูด้วยกันหมายถึงว่าไปดูพร้อมกัน <laughs> ใช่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 
ครับผม
โอเคครับขอบคุณมากๆนะครับที่มาหาขอบคุณนะครับที่มา
ขอบคุณมากๆนะครับ
เจอพวกเรานะครับแล้วก็นั่นแหละครับอย่างที่บอกขอบคุณฟูซับมากๆนะครับ
สุดท้ายครับ ขอฝากซีรีส์เรื่อง WednesdayClub คนกลางแล้วไงด้วยนะครับ ทุกๆวันจันทร์และวันอังคารเวลาสองทุ่มครึ่งทาง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า นะครับ แล้วก็สามารถดู uncut หรือดูย้อนหลังได้ทางวิวนะครับ ตอนสี่ทุ่มครึ่งเป็นต้นไปนะครับผม
ใช่ครับ
ครับ
โอเค ครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ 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 บ๊ายบาย